เปิดไว้ที่ 19,000 ครับ
นี่ตัวนี้ 19,000 หนึ่งพี่น้องครับ
19,000 ครับ
19,000 คืองัวท้องเด้อครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้คลิปนี้ผมกะสิพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมงัวงามคอกบ้านๆ นะครับพี่น้อง อันนี้ก็อยู่จังหวัดขอนแก่นเด้อครับเด้อ กะผู้ใดอยากจะได้งัวสวยๆ งามๆ นะครับเนาะ มื้อนี้กะติดตามชมคลิปให้จบกันแล้วกันนะครับเนาะ กะผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกระดิ่งนะครับพี่น้องครับ แล้วก็กดไลค์ไว้เลยครับพี่น้อง เพราะว่าบุญชูลงคลิปใหม่พี่น้องจะได้เห็นงัวก่อนไผเลยนะครับเนาะ สำหรับคอกนี้ก็ถือว่าเป็นการมาถ่ายคลิปนี่ครั้งที่ 2 แล้วเด้อพี่น้องครับ มีแต่งัวงามๆ นะครับเนาะ ในส่วนของพิกัดนะครับก็อยู่ที่บ้านค้อ ตำบลบ้านค้อ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ กะเส้นทางก็จะออกตัวเมืองขอนแก่นมาทางอุดรนิดนึงนะครับ เลยปั๊มน้ำมันแล้วก็เลี้ยวซ้ายแถวๆ ทางบ้านสำราญนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เพิ่นมีงัวมาฝากพี่น้องนี่เป็นงัวสาวนะครับเนาะ งัวแม่ลูกแล้วก็งัวท้องนะครับพี่น้อง ก็สิเป็นงัวอยู่นี่ประมาณสองชุดนะครับเด้อ คุ้มชุดของงัวงามแล้วก็งัวราคาเบาๆ นะครับพี่น้องครับ เป็นงัวไอ้ท้องราคาเกษตรกรจับต้องได้ สำหรับผู้งบน้อยก็มีให้คือกันนะครับเด้อ อยากได้งัวใหญ่งัวหัวโล้นงัวแม่ลูก อยากได้พ่อนอก อยากได้ออกฟอร์ด มื้อนี้มีให้หมดครับพี่น้องครับ ในส่วนของราคาสิมาจังใดเนาะ บุญชูทันได้ฮู้จักโตดอก ฮู้พร้อมๆ กันนี่ครับ สำหรับคลิปนี้มีที่เด็ดนะครับ ที่เด็ดอยู่ที่ตัวแม่นี่แล้วก็ลูกอย่างงามนะครับ เดี๋ยวจังเบิ่งกันนะครับ ลูกตัวนี้นี่ถ้าได้เต็ม 2 เดือนซ้ำ แต่ว่าตัวงามๆ เป็นลูกตัวแม่นะครับเนาะ หลังแตกๆ อ้วนคักกว่าแม่อีกครับผม เอา เดี๋ยวจังไปเบิ่งกัน ก่อนอื่นก็จะไปทักทายกับทางเจ้าของคอกครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ พงศธร นามภักดีครับ หรือบ๊อบบี้ฟาร์มครับ
ครับผม
ที่อยู่บ้านค้อ ตำบลบ้านค้อ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ ครับ เบอร์โทรติดต่อ 0619321871 ครับ เบอร์ไลน์เบอร์นี้ครับ แล้วก็ชื่อเฟซติดต่อได้ทางพงศธร นามภักดีครับ
เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ก็สิมีทั้งงัวคอกด้วยนี่ ก็สิเป็นงัวคอกแล้วก็งัวขัดมาแบ่งให้พี่น้องก็มีคือกันนะครับเนาะ
ครับผม
มื้อนี้บ๊อบบี้จะเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
เริ่มจากแม่ลูกก็ได้ครับ
เอาคู่ที่เด็ดให้ก่อนเลยเนาะ
ครับ คู่ที่เด็ดเลย
อันนี้บ่เรียงตามราคาเด้อพี่น้อง เอาตัวงามให้ก่อนเลยนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวให้น้องไปไล่ลูกออกมานะครับ ตัวนี้แม่นี่แดงใหญ่หนาลึก สูงนี่ก็ 150 น่าจะได้เด้อครับเด้อ
ครับ
150 ได้นะครับเนาะ นอกตั้งๆ ใหญ่ลึกแบบนี้งัวให้ลูกแบบใดเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวให้น้องเขาไล่ออกมาให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ เบิ่งตัวแม่กัน นี่นะครับเด้อ งัวน้อยอาจจะตื่นหมดสู้จักหน่อยเด้อพี่น้อง เอ้ย นี่พี่น้องครับ นี่ ตัวนี้แหละ เห็นว่านี่ เดือนกว่าๆ ท่านเต็ม 2 เดือนส่ำนี้พี่น้องครับ ตัวนี้เป็นแดงโบดนะครับ นี่เบิ่งกล้ามเนื้อเบิ่งแผ่นหลังนะครับเด้อ นี่ ตัวนี้นี่อายุจักเดือนแล้วก็จริง
ๆ น่าจะประมาณ 2 เดือนนะครับ
ประมาณ 2 เดือนพี่น้องครับ ครับผม ลูกของพ่อใดครับ
ลูกของซีซ่าครับ
ลูกของซีซ่าเด้อครับพี่น้องครับ เป็นพ่อนอกพุ่นมั้งนี่พี่น้อง เอา ซีซ่าพุ่น
กำลังดื้อ
กำลังดื้อนะครับพี่น้องครับ ตื่นบุญชูเดี๋ยวจังเบิ่งกันนะครับ ซีซ่า เดี๋ยวให้น้องบ๊อบบี้ไล่มาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งแม่ นี่ ครับ ซีซ่าตัวย่างหนาย่างตัน ประมาณ 2 เดือนนี่แหละพี่น้องครับ อ่ะ หนังหนาๆ นอกตั้งๆ ได้แม่เลย แล้วก็แผ่นหลังนี่ย่างคัก แม่นี่เป็นหูสั่นนะครับพี่น้อง
ครับ
เป็นหูสั่นนะครับเนาะ นี่ รูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับ เห็นบ่ เดี๋ยวราคาจังฟังกันนะครับเด้อ ผู้ใดมักความใหญ่ความงามเบิ่งเลยนะครับเนาะ
ครับ
นี่เบิ่งด้านข้างด้านนี้ของแม่ เออ นี่ นี่นะครับแม่ใหญ่ๆ เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกก่อนนะครับเนาะ ซ้ำมาท่านได้ไปไกล อึ๊บ ใช่ล่ะ มาไม่รู้ ให้บุญสู้เบิ่งแน่ ให้พ่อใหญ่บุญสู้เบิ่งแน่
หลี
เออ นี่นะครับเด้อ
ครับ
ฟ้าวมาแน่ เขาย่าน ออกมาเร็ว นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวให้น้องเขาไล่ออกมาเกินนะครับ เดี๋ยวผมดูสิพาเบิ่งแม่ แม่นี่บักพร้าวใหญ่ๆ นะครับเนาะ ตันใหญ่ หนาลึกคักอีหลีพี่น้อง โตใกล้ๆ นี่ ครับ นี่นะครับ ได้ลูกของซีซ่านะครับ พี่น้องครับ เบิ่งแผ่นหลังนะครับเนาะ เออ นี่ มันย่านมันสิไปหมุน เออ งามบักคักนะครับเนาะ นี่ ใส่ละ เดี๋ยวราคาจังฟังเด้อพี่น้องครับ เออ เบิ่งงัวก่อนนะครับเนาะ นี่เบิ่งแผ่นหลัง เออ ฮึบ นี่
เชื่องครับ
เชื่องเชื่อง อ่ะ แม่มันหนูหุ่นอ่ะพี่น้องครับ แต่ว่าลูกมันสิตื่นกล้องจักหน่อยนะครับเนาะ คู่นี้นี่บ๊อบบี้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ 135,000 นะครับ
135,000 นะครับ คู่นี้พี่น้องครับ มันเป็นงัวงามทั้งสองตัวนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูก งามนะครับเนาะ ใผอยากจะได้ก็ต่อเอา ผู้ใดมักแบบนี้ หรือผู้ใดมีงบถึงนะครับเนาะ มาเอา เดี๋ยวให้เบิ่งมุมนี้นะครับเนาะ เออ นี่แล้วเบิ่งแผ่นหลังแม่เพิ่นพี่น้อง
ครับ
แม่เพิ่นหูจังเชื่องนึงดอก เออ แต่ละผมสิพาเบิ่งลูกคักๆ เออ นี่นะครับเด้อ ออกมาไหมลูก อ่ะ
น้ำนมดีครับ
น้ำนมดี มีตำหนิหยังบ่ครับ
บ่ครับ รับประกันตำหนิครับ
ตำหนิบ่มีนะครับเด้อ เพิ่นรับประกันตำหนิให้ ผู้ใดมักงัวใหญ่นะครับเนาะ
ครับ
เออ เดี๋ยวพี่น้องอยากเห็นลูกมันคักๆ อยู่ พี่น้องจังอยากได้รูปตัวใดเพิ่มเติมขอได้เด้อครับเด้อ นี่รูปร่างหน้าตาโบดนะครับเนาะ นี่ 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 เอามาลูก เออ เสียกของคอเด้อบ่นี่ <laughs> เสียกแม่ของคอ นี่ เบิ่งหูเบิ่งหน้าเบิ่ง
ครับ
ได้ล่ะ อ่ะ ได้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิถ่ายจังได๋ล่ะ อย่าออกมาได้ ออกมาลูก เอาเสียก เอาเสียกออก เออ ให้เพิ่นแล่นออกมานี่ มาไหมลูก อ่ะ นี่นะครับเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เอา ใจเบิ่งโดนจังน้อยเด้อพี่น้อง นี่แหละ เห็นไป เออ ให้น้องเขาไล่ออกมาให้ พี่น้องจะได้เห็นชัดๆ
ไปเลย ไปเลย
เออ นี่ เอา นี่ แขนอันตันครับผม ที่ไปหาลี่ใส่อีกวะเนี่ย เอา อ่ะ นี่ นี่นะครับเด้อ
ครับ
อ่ะ นี่แหละ นี่แหละพี่น้องเบิ่งเอา ตัวนี้นะครับเด้อ เออ นี่เด้อ อ่ะ นี่มันตัวนี้ เห็นบ่ งามเด้อครับ 135,000 เนาะ
ครับ
เออ นี่
หนังหนาดีครับ
หนังหนาดี
เชื่องๆ เลย
เชื่องๆ เด้อครับพี่น้อง โอ้ มันย่านมันไปหลีพี่น้องครับ เอาพี่น้องก็ย่านบ่เห็นชัด เอามาเบิ่งตัวจริงอีกทีหนึ่ง นักจังเบิ่งอีก ตัวที่สองเอาตัวไหนครับ
ตัวที่สองเป็นแม่ลูกเนี่ยครับ
เป็นลูกนี่เนาะ
ครับ แต่ว่าตำหนิแม่เพิ่นอยากดังวือครับ
โอ้ อันนี้งวดตัวนี้แม่มันดังขาดเด้อครับเด้อ ใส่เขาบ่ได้ ใส่ตะเมาเอาเนาะครับเนาะ แต่ว่าหางใหญ่แล้วก็ อันนี้ลูกตัวแม่
ครับ ลูกตัวที่สามครับ
ลูกตัวที่สาม
ครับ เป็นลูกไอ้พ่อเลือดร้อยครับ
ลูกเลือดร้อย อันนี้บ่รู้ว่าบ่มีใบนะครับเนาะ
มีรูปพ่ออยู่ครับ โอ้ เป็นงัวลูกคอกครับตัวนี้
เป็นงัวลูกคอกเด้อครับพี่น้อง แม่นครับ เอาตัวนี้แม่สูงเท่าไหร่ครับ
น่าจะ 150 กว่าครับ
150 กว่าเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ 150 กว่าเป็นงัวโบดนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ ได้จักมื้อแล้วบุครับนี่
น่าจะได้อาทิตย์หนึ่งครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ
อาทิตย์หนึ่งพอดี
สะดือหัวตะสิหลุดนี่แหละครับผม
หลุดเรียบร้อยครับ
ผู้ใดเห็นออกมาแบบนี้นี่ไม่ใหญ่ข้างนอกนะครับ งัวสมัยนี้พี่น้องอ่ะ
ครับ
หม่องอื่นบ่มีตำหนิเนาะครับแม่เพิ่น
บ่ครับ รับประกันตำหนิ
ก็สิมีแต่หม่องดังนี่ ดังมันขาดนะพี่น้องครับนี่ นะครับเนาะ
เชื่องครับ นิสัยดี
หางบ่ดอกบ่แซม พี่น้อง ผมจะให้เบิ่งตัวนั้นเด้อ ตัวของเมื่อกี้นะครับเนาะ นี่เบิ่งมุมนี้เอา บักงามเด้อครับเด้อ เอากลับมาที่คู่นี้พี่น้องบัดนี้
ครับผม
คู่นี้น้องเปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ 55,000 ครับ
อันนี้ 55,000 ต่อรองได้
ต่อรองได้ ครับ
งัวเฟรมใหญ่ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ
ครับ
ต่อรองได้เด้อครับ ราคาพี่น้อง อ่ะ นี่ 55
ครับ
ต่อเอานะครับ ซึ่งราคานี้เฮาส่งฮอดไสครับ
ส่งฟรี 100 กิโลครับ แต่ว่าถ้าโทรสอบถามก็คุยกันได้ครับ
อ่ะ นี่นะครับ เบื้องต้นส่งฟรีให้ 100 โลก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
ก็ตกลงราคากันได้ก็ส่งฟรีให้ฮอดหม่องคอกพี่น้อง
แม่นครับ มาเอาเองลดได้หลาย
มาเอาเองลดได้หลายนะครับ
ครับ
อ่ะ ตำหนิไม่มี งอหูถึงเชียงว่าซั่น นี่ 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 ตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้เป็นลูกของแม่ใหญ่เมื่อกี้นะครับเด้อ นี่
ลบกล้อง
ใหญ่ครับ มันหลีพี่น้องครับเอาอีกข้างหนึ่งบ่มีปานบ่มีด่างกันบ่ครับตัวนี้
ครับ บ่ครับ บ่มีครับ
เออ บ่มีปานบ่มีด่างดอกพี่น้องครับ เดี๋ยวจังเบิ่งอีกสองข้างนะครับเนาะ นี่ เบื้องต้นเบิ่งข้างเดียวไปก่อน เบอร์ที่สาม บอบบี้ตัวไหนครับ
เป็นแม่ลูกครับ ลูกออกฟอร์ด
ลูกออกฟอร์ด จำได้ว่าคลิปที่แล้วอยู่ถ่ายๆในคอกเนาะ
แม่นครับ ถ่ายคลิป
หลายคลิป เป็นลูกออกฟอร์ดหัวโล้นธรรมชาตินะครับ
ครับ ตอน
แม่ 150 กว่า ลูกออกฟอร์ดจักเดือนเหรอครับ
น่าจะเดือนกว่าๆครับ เดือนกว่า
เดือนกว่าๆนะครับพี่น้องครับ ออกฟอร์ดเดือนกว่าๆ เบิ่งแนวหลังนะครับเนาะ เออ นี่นะครับ ลูกออกฟอร์ด
กำลังแตก
เออ ให้เบิ่งสองตัวไปนำกันเลย มักตัวใดนะครับเนาะ ประมาณเดือนกว่าๆ
ครับ
ลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
เป็นลูกตัวที่สองครับ
เป็นลูกตัวที่สองนะครับ พี่น้องเด้อ เดี๋ยวเด้อ อันอวยข้างงัวให้นะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นข้างนะครับเนาะ เออ ลูกตัวที่สอง เออ ดึงมาทางคุณก็ได้
ครับ
นี่ ผมใช้เบิ่งตัวนี้แหละ เออ นี่นะครับเนาะ ลูกตัวที่สอง ไอ้คู่นี้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ 59,000 ครับ
59,000 เป็นโล้นธรรมชาติเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ แม่เพิ่นเป็นไอ้งัว F1 ครับ แต่ว่าบ่มีใบ
แม่เป็น F1 แล้วนะครับ บ่มีใบกับพี่น้อง ครับ จะได้สายเลือดเป็นงัว F2 นะครับตัวนี้เด้อ
ครับผม
อ่ะ นี่ F1 แต่บ่มีใบ คู่นี้ 59,000
เฟรมใหญ่ๆ เลยครับ
จริงๆ นี่ตัวบักใหญ่นะครับ 50 กว่าไปได้แล้วล่ะ ส่วนสูง
ครับ
150 กว่า 153 155 พุ้นละพวกนี้
ครับ
นี่ใหญ่ๆ เอาเบิ่งมุมไกลๆ นะครับเนาะ นี่ 59,000 เบิ่งเอามุมนี้นะครับเด้อพี่น้อง นี่มาเลือกมาชมเอา นี่เบิ่งด้านข้างด้านนี้บัดนี้ของแม่นี่นะครับเนาะ อันนี้ก็ตัวใหญ่เด้อครับ 55 คู่นี่
ครับ
ใหญ่ เอาทวนให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่แหละ คู่นี่ 135,000 คู่นี่ 55 นะครับเนาะ แล้วก็คู่ออกฟอร์ดนี่ 59
ครับ
เป็นสามโคม ผู้ใดอยากได้งัวท้องตัวละหมื่นกว่า เดี๋ยวจังเบิ่งกันนะครับ มีให้ มื้อนี้เอาความใหญ่ๆ งามๆ ให้เบิ่งก่อน
ครับ
พวกตำหนินี่เล็บแข้งขานี่บ่มีปัญหานะครับเนาะ
ครับ รับประกันครับ
รับประกันให้นะครับเด้อ
ครับผม ตามสากล
รับประกันตำหนิสากลให้พี่น้องต้องมาเบิ่งตัวจริงครับผม
ครับผม
ในรูปอาจสิบ่งามปานใดนะครับเนาะ
ครับ
นี่ อ่ะ นี่ ตัวนี้ สีจริงๆ แดงเข้มสุดโตเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่ ตัวต่อไปครับผม
เป็นแม่ท้องครับ
อันนี้แม่ท้องหัวโล้น
ครับ ท้อง KF31 ครับ
ท้อง KF31 ตัวนี้ก็ 150 กว่าไปหลายแล้วก็
6 เดือน
ท้อง 6 เดือน
ครับผม
ได้โบดจัดนะครับเนาะ ตัวนี้โบดจัดมาก ลูกที่เท่าไหร่ครับ
ลูกตัวที่สองครับในท้อง
ตัวที่สองนะครับ แม่นครับ พี่น้อง เฮ็ดเขาโล้นให้บักงามเลย <laughs> โบดเข้ม หูดำเขาลึก
ครับ
ตัวนี้สูง
ใหญ่ครับ
ตัวจริงนี่สูงใหญ่เด้อครับพี่น้อง 153 155 บุ
ครับ น่าจะ 155 อยู่
155 น่าจะ เพราะผมกะบ่ถืก ผมอยู่ทางต่ำนะครับ
ครับ
ลูกสอง 6 เดือนเนาะ
แม่นครับ
มีใบมีหลอดให้บ่ครับ
มีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอด
ครับ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ 57,000 ครับ
ตัวนี้ 57,000 สูงใหญ่เด้อพี่น้องครับตัวจริงๆ
ครับผม
นี่ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ
ครับ
ตัวนี้ตำหนิก็บ่น่าจะมีหยังนะครับเนาะ
รับประกันครับ บ่มีครับ
รับประกันตำหนินะครับ
ครับผม
ไผสงสัยก็ถามเอาอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้อง นี่เล็บแข้งขาดำๆ เล็บเหี่ยนๆ อยู่
สูงใหญ่ครับ แต่ว่า
ตัวจริงสูงใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ
ครับผม
พูด อ่ะ นี่นะครับเนาะ
ครับ
สิไล่เบิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับ เห็นเครื่องดำ เอาเด้อ เด้อ เออ เดี๋ยวสิอวยเบิ่งอีกข้างหนึ่ง
ครับ
โอ้ ตัวนี้ก็เป็น F1 ตัวนี้ แต่ว่าน่าจะบ่มีใบนั่นบ่
แม่นครับ บ่มีใบครับ
F1 นะครับพี่น้องครับ สายเลือดเขา แต่ว่าบ่มีใบนะครับผม อ่ะ ใหญ่เด้อครับพี่น้อง นี่ หันหน้านี่ลูก เออ นี่ ตัวนี้กับตัวนี้คือกันเลยเด้อพี่น้อง ตัวหัวโล้นกับแม่ออกฟอร์ดนี่
ให้ลูกสวยครับ งัวทรงนี้
ให้ลูกสวยงามๆ เลยนะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับ ตัวต่อไปครับผม
เป็น ใส่หมื่นกว่าบาทถึง 20,000 นะครับ
อ่ะราคาหลักหนึ่งหลักสองพี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้อันนี้งัวสาวบ่ครับนี่
ตัวนี้งัวสาวครับ ลูกไอ้บิ๊กพะยืดไหมครับ
อ่ะตัวนี้อายุไอ้ประมาณจักเดือนเหรอพ่อปีไป
น่าจะเข้า 11 เดือนครับ มีใบเกิดครับ
ตัวนี้มีใบเกิดเด้อพี่น้องครับ
ผม
สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงน่าจะ 120 ต้นๆนะครับ
120 บวกเนาะประมาณ
25
125 ได้เด้อครับพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ไอ้บ๊อบบี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ 21,000 ครับ
อันนี้ 20,000 อันนี้เป็นงัวโบดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
21,000 บ่แม่นตัวน้อยเด้อครับใส่ 125 แล้วก็เป็นงัวที่ทรงสวยพร้อมในราคานี้นะครับเนาะ
ครับ
นี่ผู้ใดมักแบบใดเลือกเอานะครับเนาะคันเฮาว่าคู่นั้นมันแพงมาเอาตัวนี้พี่น้องครับ <laughs> เออคันว่า130,000แพงมาเอาตัวนี้ 21,000นี่
ครับ
เออตามราคาตามความสวยงามนะครับ ตามพันธุกรรม
มีใบมีหลอดครบครับ
มีใบมีหลอดให้นะครับ เด้อนี่เครื่องดำสนิท แข้งขาก็บ่น่าจะมีปัญหานะครับ
บ่มีครับบ่มีครับ
บ่มี
รับประกัน
ครับสำหรับผู้ใดหางัวเลี้ยงผมก็ถือว่าแนะนำอีกคอกหนึ่งนะครับเด้อพี่น้องครับงัวเพิ่นงามอยู่เออนี่ราคากับพ่อเอาเลยล่ะพี่น้องนี่จัง 21,000กับตัวใหญ่วันนี้คิดว่าเบิ่งหมู50,000กับ130,000สิส่ำไหนมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับ นี่ใหญ่ๆเลย
เชื่อง
ตำหนิไม่มีนี่ขวัญอยู่หลังตะหนอกหน่อยพี่น้องครับงามเลย
เชื่องทุกตัวเลย
เชื่องทุกตัวนะครับเนาะอ่ะขางนี้มีปานมีดังอย่างบ่นะครับเดี๋ยวผมติดไล่ให้เบิ่งขางหนึ่งอีกนี่เงาหางค้นหางหันขางมาลูกเออนี่
ทรงสวยครับ
ทรงสวยนะครับเป็นงัวทรง smooth พี่น้องครับในราคา 20,000เนาะ
ครับผม
พี่น้องก็ต่อบังเอาหลุด 20,000ได้บ่ต่อเอาเด้วยพี่น้อง
ต่อได้ครับ
ต่อได้ต่อได้นะครับเนาะนี่เอออ่ะนี่แหละเบิ้งถูกๆมุมเบิ้งมุมสูง
ครับผม
ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเป็นแม่ท้องครับ
อันนี้เป็นงัวทองเป็นงัวไทยเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
ผู้ใดหาแบบนี้อยู่ อันนี้เป็นงัวทองก็ใส่ก็120บวกๆนี่แหละพี่น้อง
ครับ ครับ
เออ
ตามจริงมีคู่หนึงครับแต่ว่าตัวหนึง
ตัวหนึงทางไหนบุ
ครับ
อันนี้ท้องจักเดือนเหรอครับ
น่าจะ4 เดือนครับพี่
ประมาณ4 เดือนลูกที่ลูกสองเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้กับงัวยังสาวยังสดดีอยู่ดอกพี่น้องครับในราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้ที่19,000ครับ
นี่ตัวนี้19,000หนึ่งพี่น้องครับ
19,000ครับ
19,000คืองัวทองเด้อครับพี่น้องครับ
กินเก่งครับ
กินเก่งเป็นทองแล้วก็เป็นงัวโบดนะครับเด้อ
ครับ
นี่แหละ19,000ได้งัวทองผู้ใดหาอยู่นะครับเนาะเอาตัวนี้ไปอ่ะตำหนิบ่มีหยังหรอกครับผม
ครับ
นี่เล็บบ่มีปัญหานะครับพี่น้องเอาเบิ่งไกลๆนี่หน้าตาอ่ะนี่ผู้ใดหางัวพื้นบ้านอยู่ก็มาเอาตัวนี้ไปเลี้ยงก็ได้พี่น้องครับเลี้ยงได้หมูนี่กินเก่งตะไนครับพี่น้องแล้วก็
ครับ
ข้อดีลักษณะเด่นของหมูนี่ก็คือราคาถูกแล้วก็เป็นงัวที่โรคภัยไข้เจ็บนี่บ่ใครมีเด้อครับเด้อพี่น้องเลี้ยงง่ายพร้อมหมูจังซี่อ่ะ
สดๆเลยครับ
เตาสดใหญ่เพิ่นก็สิท้องบามันหมดแล้วล่ะพี่น้องครับ
เครับพอพันธุ์ไอ้คุ้มฝูงมันกับบามันแดงล่ะครับ
เพราะว่าพอพันธุ์นั่นชาวบ้านที่เอาไปคุ้มฝูงก็มีแต่บาบันตัวใหญ่ๆแล้วก็ลูกออกมาจังกะที่ตัวใหญ่กว่านี้เด้อครับ เด้อ
ให้ลูกสวยครับงัวไทย
เอ้ยนี่นะครับเด้อ
ครับ
อ่ะนี่แหละพัฒนาจากนี่แหละผู้ใดงบหมื่นกว่าบาทนะครับได้งัวทอง
ครับผม
อ่ะตัวต่อไปว่าในใจว่าทองงัวสาว
ท้องครับท้อง4 เดือนแล้วครับ
ตัวนี้ก็ท้องนะครับพี่น้องมันว่างัวสาว
แม่นครับ มีคลิปไปตรวจ
เป็นสาวท้องแรกแล้วบัดนี้
ครับ
โอ้ น้องเขานอนพี่น้องครับ <laughs> โอ้ย หยั่วเลย ตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสุกเบิ่งเกิ่งๆ กัน
ครับ มาลุกไหม ลุก ลุก ลุก
ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุก
ไป ไป
ลุกขึ้น อันเพิ่นกินอิ่มบังหันดิพี่น้องครับ ก็เลยบ่อยากลุก เออ นี่ ไปลุกแล้ว โอ้ ใหญ่ตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
ครับ ท้อง 4 เดือน ไอ้ตรวจท้องแล้วครับ
อันนี้ท้องพ่อใดครับ
ไอ้เป็นท้องไอ้พ่อบราห์มันแดงอะครับ
พ่อบราห์มันแดง
ครับ
เอาตัวนี้หมู่บราห์มันแดง บราห์มันคุ้มฝูงนำคอก หรือว่าแก่ใส่รถนำบ้านก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง
ครับ
สูง 135 น่าจะได้นะครับ
ครับผม ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่นะครับ ตัวจริงพี่น้องครับ เทียบกับหมู่นั่นเอา ตัวนี้ก็ท้อง
ครับ
จักเดือนแล้วก็ 4 เดือน
4 เดือนครับ
4 เดือน เอาการเดินการย่างบ่มีปัญหานะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวสิเบิ่งอีกข้างหนึ่ง นี่ ตัวนี้หูสั้นนะครับเด้อ อันนี้จะออกเป็นบราห์มันเหรอเด้อพี่น้องตัวนี้เออ
ครับ
จอดครับบัดนี้ อ่ะ จะถามราคาให้นะครับเนาะ
ครับ
เออ ไว้อีกข้างหนึ่งครับ เออ
เอาดูไหม
นี่ เบิ่งทางท้าย อ่ะ ลุกไป
เชื่องครับ งัวไอ้เล่นกับเด็กน้อย
ตัวนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ 25,000 ครับ
ตัวนี้ 25,000 คืองัวท้อง 4 เดือนนะพี่น้องครับตัวใหญ่เติบอยู่ได้สดพร้อมนะครับเนาะ
แม่นครับ ครับ
เออ นี่ อ่ะ เดินลูกเดิน
ครับ
อันนี้เพิ่นนั่งฟังนอนซื่อๆ หัวก็ตื่นว่างั้น เพิ่นนอนอยู่นะครับ นี่ เบิ่งแนวหลังเอานะครับ เบิ่งใกล้ๆ นี่แหละพี่น้องครับ
เชื่องครับ มักอยู่กับคน
ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้มักอยู่กับคนว่าซั่น แม่นพี่น้อง ครับ มันเชื่อง เพิ่นฮู้นะครับเนาะ
ครับ
เออ นี่แหละ เบิ่งเอาหาง บ่ดอกบ่แซมดอก ในราคา 24,000 ตัวเนาะ
24,000 ครับ 24,500
24,500 พี่น้องครับ ครับ ต่อเอา ต่อได้สุดโตนะครับเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาดูตัวต่อไป ตำหนิบ่มีนะครับเด้อ
ครับ รับประกันตำหนิครับ
ประกันตำหนิให้หายห่วงครับพี่น้อง
ครับ อ่ะ มีคลิปวิดีโอตรวจท้องให้ด้วย
มีคลิปตรวจท้องให้
แม่นครับ
ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเป็นแม่ท้องคือกันครับ ท้อง 2 เดือน
ตัวนี้ก็ 130 กว่าแล้ว
ครับ แต่ว่าไอ้หูอยากสอย
ตัวนี้ท้องจักเดือนก่อน
ท้อง 2 เดือนครับ
ท้อง 2 เดือน
ครับ มีคลิปให้ด้วย
มีคลิปให้ อันนี้ท้องกับมีใบมีหลอดบ่ครับ
เป็นงัวฝูงอะครับบราห์มันเลือดร้อยเหรอครับ
อันนี้ เป็นงัวฝูงลูกที่ใดครับ
ลูกที่สองครับ
ประมาณลูกที่สองนะครับ แม่น เบิ่งโดยรวมๆ แล้วก็ตำหนิบ่มีหยังดอก มีแค่มีแต่หูสอยนะครับ
มีแต่เนาะ หูครับ
นี่ ด้านนี้นะครับเด้อ หูสอยสองข้างนะครับพี่น้อง อ่ะ ประกันท้องให้ มีคลิปตรวจท้องให้นะครับเด้อ
ครับ
ราคาจังเบิ่งจังฟังกันนะครับเนาะ นี่ เอาเบิ่งแนวหลังกัน เบิ่งชัดๆ พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับเด้อ
ครับผม
อ่ะ ตัวนี้น้องบ๊อบบี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ 25,000 ครับ
ตัวนี้ 25,000 นะครับ
ครับ หรือยกคู่ก็คุยได้ครับ แม่ท้องคู่นี้
ถ้ายกคู่นี่ก็ใส่ซ้ำกันเลยพี่น้องครับ แต่ว่าตัวนี้ลูกแรกลูกสอง ตัวนั้นสิมีหูสอย ตัวนี้สิเป็นบราห์มันมาหลายนะครับเนาะ ครับ ตัวนี้ อ่ะ ยกคู่ได้ก็สิอยู่ 40,000 กว่านี่แหละคู่นี้
ครับผม
บ่ถึง 50,000 แท้ๆ เลยพี่น้องครับ ครับ เพราะว่ายกคู่ค่ารถไปหม่องเดียวกันนะครับ
ครับ
อ่ะ 40,000 กว่าได้งัวสี่ตัวพี่น้อง
แม่นครับ
เลือกเอาแบบใด นี่สายพัฒนานะครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นลูกหลอดเด้อครับ แต่ว่าผมบ่ได้เอาใบมา
โอ้ มีใบมีหลอดให้อยู่เนาะ
อันไอ้พ่อของไอ้แม่เนี่ยครับ
โอ้ ตัวนี้ตัวแม่เขานี่เนาะ
แม่นครับ
ตัวแม่นี่บ่รู้ว่าเป็นลูกพ่อใด แต่ว่าเป็นลูกมีใบมีหลอดอยู่เด้อครับ แม่นครับ เด้อ ตัวยืนอยู่นี่นะครับเนาะ นี่จังถามเบิ่งอีกทีหนึ่ง เพิ่นมีใบมีหลอดให้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวต่อไปครับ
เป็นแม่ลูกครับ
แม่ลูกตัวแม่ เห็นบ่พี่น้องครับ งัวแบบนี้เพิ่นให้ลูก เห็นบ่ ความเป็นบราห์มันมาหลาย แล้วก็แข็งหลาย ลูกก็สิงามกว่าแม่ไปเรื่อยๆเด้อครับ
ครับ
นี่สำหรับผู้หาไปเลี้ยงอยู่กะรุ่นลูกต่อไปก็สิงามขึ้นไปอีกนะครับ นี่ อ่ะ ตัวนี้ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกน่าจะ 2 เดือนกว่าครับ
2 เดือน ลูกพ่อใดบ่ฮู้แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ บ่รู้จัก
บ่ฮู้นะครับเนาะ
ครับ
ส่งออกมาก็สิเป็นกับสายเลือดกะประมาณ 50 เปอร์เซ็นต์พี่น้อง F1 อะล่ะ ตัวน้อยขนาดนั้น อ่ะ นี่นะครับเด้อ
ให้ลูกสวยครับ
แม่ทับไปครับนี่
แม่ ไอ้เป็นงัวฝูงไหมครับ ผมก็บ่แน่ใจ
ดีบ่ดีอาจจะทับมาแล้วล่ะพี่น้อง แม่นครับ งัวฝูง เพราะว่าลูกมันใหญ่แล้ว
ครับ
ลูกจักเดือนแล้วก็
ลูก 2 เดือนกว่านะครับ
2 เดือนกว่า ครับ ตัวนี้ลูกจริงๆ บักงามนะครับเด้อ
น้ำนมดี
แม่ก็สิร้อยเท่าไหร่ สูง ส้นสูง
น่าจะประมาณ 125
125 เด้อครับเด้อ น้ำนมดี เอ้า ตัวคู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ 29,000 ครับ
อุ้ย บ่ถึง 30,000 ซ้ำพี่น้องฟ้าวเอาโลด
ครับลูกแดงโบด
ลูกบักงามแดงโบด โบดฮอดแข้งฮอดขา คือแม่เพิ่นล่ะครับพี่น้องครับ นี่เบิ่งแผ่นหลัง ตัวนี้ลูกบักแข็งเลยเด้อครับเด้อ ยังงามพร้อม
สวยครับ
นะครับเนาะ ลูกสวยๆ หูสั้นๆ นะครับ บัดนี้รุ่นลูกของตัวนี้นี่ก็สิงามขึ้นไปอีกนะครับเด้อ หา
ผมว่ามันน่าจะท้องอยู่ดอก
เนาะ ดีบ่ดีพี่น้องได้งัวท้องไปอีกเด้อตัวแม่มันนี่
ครับ ผมมันเหลี่ยมขึ้นไวไหมครับ
แม่น ส่วนใหญ่งัวฝูงลูกน้อยๆ 2-3 เดือนมันก็ท้องหมดแล้วแหม
ครับ
นี่นะครับ นี่เบิ่งมุมกว้างๆ อ่ะ นี่นะครับเด้อ 29,000 ต่อเอา
ครับผม
ตัวจริงๆ นี่ตัวงามบักคักเด้อ ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ 25,000 งัวท้อง ตัวนี้ก็ 25,000 นะครับเนาะ นี่ ตัวนี้ก็ 19,000 หนึ่งแม่งัวท้องนะครับเนาะ นี่ ยังมีเห็นงัวสาวเอฟพวกทางนั้นก็มีอยู่เนาะ
ไอ้ตัวขาวในคอกก็เอฟครับ แต่ว่าไอ้บ่มีเขา
โอ้ ตัวนี้งัวปล่อยอยู่นี่แหละครับ งัวเลี้ยงเพิ่นพี่น้อง
แม่นครับแต่ว่าเชื่องอยู่ครับ
งัวคอกหลายอยู่ เพิ่นท้องหรือเพิ่นมีลูก
ไอ้บ่แน่ใจครับ
โอ้
เป็นนั่น มันมีไอ้พ่อคุ้มฝูงเลือดร้อยไหมครับ
โอ้ อยู่นี่เนาะ
แม่นครับ
บัดนี้ไอ้เขามีลูกไปนี่
ไอ้เป็นงัวสาวครับ
เป็นงัวสาวนะครับ
ครับ แต่
อาจจะท้องหรือบ่ท้องบ่รู้นะครับ
แม่นครับ
ตัวนี้ก็ขายอยู่นะงัวขาว
ครับ ขายเบียดเบียดเนื้อเลยครับ
ขายเบียดเบียดเนื้อ เอาตีราคาเนื้อให้เลยซะ เอาตัวนี้ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ 27,000 นะครับ
27,000 เหลียวไปนี่ส้นสูง 140 กว่าพุ่นนะพี่น้องครับ ตัวนี้
สวยครับ สวย
สวยงามดีอยู่
ครับ
เบิ่งเหลียวไปคือยังบราห์มันเลือดร้อยขาวพี่น้องครับ ทรงบราห์มันเลือดร้อยเลย
ครับ
นี่นะครับเนาะ 27,000 มาเอานะครับพี่น้องครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นงัว F1 นะครับเนาะ นี่ ตัวนี้แดงเข้มเลยนะครับ ตัวจริงๆ บ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นเป็นสีใด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมู่ไอ้
แม่สาว
เอฟแม่สาวทางนี้ หมู่นี้สาวหัวโล้นมีแต่งามๆนะครับ เหลืออยู่สามสาวทางนี้ แต่ว่าผู้ใดมักของงามแนะนำคู่แรกเลยพี่น้อง คู่แรกว่าเบิ่งหนังคอเพิ่น แม่มันกินเก่งๆ พี่น้องครับนี่
ครับ
กินตั้งแต่ผมมาท่านได้เซากินอยู่แหม
ใหญ่งามคักอยู่
ใหญ่งามคักอีหลีนะครับเด้อ ผู้ใดมัก
ครับ
ใหญ่ๆ แบบนี้นะครับเนาะ
อยากให้มาเบิ่งหน้าคอกเลยล่ะครับ โคมนี่
นี่สีซากโคมนี่มาเบิ่งหน้าคอกเอาพี่น้องครับ
ครับ
เดี๋ยวสิว่าตั๋วกันคันว่าบ่งาม ต่อไปเป็นงัวสาว เป็นงัวเอฟกับบ่ทันได้ตีเบอร์ก็มีนะครับ
แม่นครับ
เอาตัวใดก่อนครับ
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ
ตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวนี้ 140 กว่าแล้วล่ะพี่น้อง
ครับผม
เป็นโล้นธรรมชาติ
ครับ
ตัวจริงๆ นี่ลึกงามนะครับเด้อ ทรงสวยได้ล่ะ
ครับ
โล้นธรรมชาติ ลูกพ่อใดอายุจักเดือนครับ
เป็นลูกไอ้ KF31 ทั้งคู่เลยครับ
คู่นี้เนาะ
แม่นครับ
อายุน่าจะไล่เลี่ยกันนะพี่น้องตัวนี้
แม่นครับ ประมาณปีหนึ่งอะครับ
ประมาณว่าประมาณปีหนึ่งนะพี่น้อง แต่ว่าสูง 140 บวกเลยเด้อตัวนี้
ตัวนี้มีใบเกิดอยู่คอกปี 1 เดือนครับ
ตัวนี้ใบเอฟนี่ไป
มีแล้วครับ
ตัวนี้ได้ใบเอฟด้วยครับแต่ว่าตัวนี้เพิ่นบ่ได้จดพี่น้อง
ได้ใบเอฟ ครับ ตัวนี้
บ่ได้ตีเบอร์ แต่ว่างามเป็นโล้น
ครับ
ธรรมชาตินะครับเนาะ
กินเก่งครับ งัวอันทรงนี้
กินเก่ง บดจัดเต็มคือกัน ลึกดี
ครับ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ 39,000 ครับ
ตัวนี้ 39,000 เด้อพี่น้อง ผู้ใดหางัวสาวทรงนี่อยู่เนาะ แล้วก็เป็นโล้นธรรมชาติย้ำนะครับเนาะ เฮามักแบบใดเฮาหาเอาแบบนั้นพี่น้อง หาโล้นธรรมชาติก็เอาตัวนี้พิจารณาเบิ่ง
ครับ
หาหนาๆ ผมก็แนะนำคู่แรกกันแหละ ผู้ใดมีงบนะครับ เออ นี่เด้อ เดี๋ยวสิเบิ่งหน้านะครับเนาะ นี่ เบิ่งหน้าแข้งขาเล็บบ่มีปัญหาเดี๋ยวสิอวยเบิ่งอีกข้างหนึ่ง
ครับ
เป็นงัวที่ค่อนข้างลึกแล้วก็ท้ายใหญ่ดีนะครับ ตัวนี้เนาะ เออ นี่
งัวดูกหมู
นะครับ งัวดูกหมูนะครับ ก็ยังสิใหญ่ไปอีกหลายเลยล่ะพี่น้องครับตัวนี้ เอาลึกเดินเดิน เดี๋ยวสิอวยเบิ่งอีกข้างหนึ่ง เออ นี่ ข้างนี้ เออ สีก็บ่มีปานบ่มีด่างนะครับเด้อ พี่น้องจะเลยเห็นบ่
แดงปอดเลย
แดงปอดๆ เลยนะครับเนาะ ใหญ่ลึก อ่ะ เด่นเบิ่งมุมกว้างๆ ครับพี่น้อง
ครับ
เออ นี่นะครับเด้อ ดูมุมกว้างๆ เดี๋ยวผมไล่ให้เบิ่ง เอานี่ลูก อ่ะ นี่นะครับเนาะ ตัวนี้ใหญ่งามนะครับเด้อ
ครับ
เดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวนี้ เออ ทานี่อีกรอบหนึ่ง เอาตัวต่อไปก็เป็น F1 พร้อมใบ อายุก็ประมาณปีหนึ่งนี่แหละ ตัวนี้ก็ได้
แม่นครับ
ใส่น่าจะ 140 ได้เนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นงัวที่แดงเข้มนะครับ โครงสร้างใหญ่นะครับเนาะ ตัวนี้ ลูก KF31 คือกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็หางดำบึด แข้งขาข้อขานี่ดำ โครงสร้างแข้งขาก็ใหญ่ดีอยู่พี่น้อง ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ 40,000 ครับ
อันนี้ 40,000 ถ้วนนะครับ เพราะว่ามีใบเอฟนะครับตัวนี้
เป็นใบ
เอฟ ตัวนี้ 39,000
ครับผม
ยกคู่พิเศษคือกันล่ะตัวนี้เลย
ครับ ยกคู่
จริงๆ อะผู้ใดหางัวสาวอยู่ เพราะว่ายกชุดไปอยู่รถสามตัวกับตัวทั้งหลังนี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวจังเบิ่งกัน ตัวนี้ 40,000 F1 พร้อมใบ สีแดงเข้มแล้วก็บดเข้มนะครับเนาะ บดเข้ม
เชื่องครับ เชื่อง
อ่ะ บ่เชื่องๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ่ง ตัวนี้นะครับเนาะ เชื่องเชื่องหูหูครับพี่น้อง อ่ะ นี่แข้งขานะครับเนาะ อันนี้จับได้ใบใดนะครับ นี่มือผมจับอยู่นี่
บ่มีเตะครับ
เออ จับหน้ายกขึ้นให้เบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ นี่เบิ่งเล็บนะครับ
เป็นงัวโครงสร้างใหญ่ครับ
งัวโครงสร้างใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็นงัวคอกเลยนะครับพี่น้องครับเกิดอยู่นี่นะครับเด้อหมู่นี่
แม่นครับ
งัวโครงสร้างใหญ่ สีบ่มีปานบ่มีด่างนะครับเนาะ สายโครงสร้าง เบิ่งชัดๆ พี่น้อง นี่ ตัวนี้เครื่องดำสนิท ก็ ปานหรือด่างบ่มีหยังเนาะครับเนาะ
บ่ครับ
บ่มีนะครับพี่น้องครับ ทางนี้บ่มีปานบ่มีด่างดอก บัดนี้งัวสาวอีกตัวหนึ่ง
ครับ เป็นไอ้แม่เพิ่นเป็นชาโลเล่ครับ แต่ว่าพ่อเป็นบราห์มัน
แม่อยู่นี่บ่ครับ
ไอ้งัวซื้อมาครับ
งัวซื้อมานะครับ แม่นครับ แม่เป็นเล่มันนะครับตัวนี้
ครับผม
แม่เป็นเล่นะ ลูกเป็นลูกบราห์มันนะครับเนาะ
ครับ
บราห์มัน 100 นี่แหละพี่น้อง สายเลือดกระตามมันก็สิ F1 แล้วล่ะตัวนี้
ครับผม
หัวโล้นตัวนี้สูง 135 น่าจะได้โดยประมาณนะครับเนาะ
สวยครับ
สวยเลย
ทรงสวยแต่ว่าบ่ทันได้อ้วนเต็ม
ตัวนี้อายุหน่อยกว่าหมู่สองตัวนั้นบ่
แม่นครับ
อันนี้บ่ถึงปีบ่ครับนี่
บ่ครับ
อันนี้งัวบ่ทันถึงปีพี่น้อง แต่ว่าเป็นงัวโบดนะครับเด้อ เบิ่งโคนหางก็ค่อนข้างที่จะเป็นงัวอ่างๆลึกๆนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งมุมนี้นะครับ นี่เครื่องดำสนิท อ่ะ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้กันนะครับ ว่าเพิ่นจะเปิดเท่าใด ตัวนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไปที่ 27,000 ครับ
ตัวนี้ 27,000 นะครับพี่น้องครับ 27,000 นี่
หัวโล้น
ได้อย่างงามเลยล่ะ หัวโล้น เฮ็ดแผลให้หายแล้ว เฮ็ดเขาให้แผลหายแล้วนะครับ 27,000 อ่ะ อย่างสวยเลยตัวนี้ อ่ะ นี่อ่างๆลึกๆนี่แหละครับผม ตัวจริงสวย สวยงามกว่าในคลิปได้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเอา นี่เล็บจิกๆเลยนะครับ อ่ะ นี่แหละ อ่ะ สำหรับบ๊อบบี้ฟาร์มก็มื้อนี้มีให้แค่ประมาณนี้นะครับเนาะ
แม่นครับ
ให้พี่ให้น้องชมประมาณนี้
ครับ
คุณสุก็ถืกใจคู่นี้แท้วะ <laughs> มันใหญ่งามดีเลยพี่น้องครับ เบิ่งแผ่นหลังพี่น้อง บ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นแผ่นหลังมันบ่นะครับ กว้างบักคักเลย เบิ่งถ่ายมุมนี้นะครับเนาะ นี่จัดว่าเด็ดเลยเด้อพี่น้องเด้อ คู่นี้ อ่ะ
เอาไปปูแทนสาดฟังลำได้บ่ล่ะครับ
เรียกว่าปูสาดฟังลำได้อีหลีหลังมัน มื้อนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับเนาะ
แม่นครับ
ก็เป็นอีกคอกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
ครับผม เป็น
สำหรับ
ครับ
คลิปนี้ก็ขอจบขอพอไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ